สี่พันแล้วแรงดันอยู่สี่พันแล้วยังไม่ออกพอพอพอครับ เป็นอะไร อ่าถอดออกมาดูครับว่าผิดอะไรค่อยๆออกมานะเดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันผิดเพราะอะไรที่น้ำมันมันไม่ออกนะครับ อันนี้ปอกยึดเข็มหัวฉีดนะครับอ่าค่อยๆเอาปอกมา ดูซิดูน้ำมันมันตรงไหม มีสลักเดียวนะครับสลักหนึ่งหายไปแล้วนะครับ อันนี้รูน้ำมันฝั่งนี้นะ อ่านี่เห็นไหมครับ รูน้ำมันมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ไหมรูน้ำมันของเรามันอยู่ฝั่งนี้ แต่รูน้ำมันของอ่าอยู่ที่ แผ่นรองเข็มหัวฉีดนี่จะอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับ แต่อยู่เข็มหัวฉีด อ่า
อันนี้คือรูน้ำมันออก
เลื่อนเลื่อนเข็มหัวฉีดอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ต้องเอาไปอยู่ฝั่งเดียวกันลักษณะนี้
ต้องใส่ให้ตรงเลย
นะครับ ใส่ให้ตรงกันนะครับ เอ่อเมื่อกี้น้ำมันไม่ออกนะครับเพราะว่ารูน้ำมันไม่ตรง ตอนนี้สลัก ล็อก บารองหัวฉีดเนี่ย หายไปแล้วอันหนึ่งใช่ไหมของเราไม่มี
ครับไม่มี
อ่าโอเคไปประกอบ ให้รูน้ำมันมันตรงกันนะครับ
อันนี้ลูกกระสุนว่ะลูกกระสุน
ตรงไหมตรงแล้วนะอยู่ฝั่งเดียวกันนะ นี่ไฟผูกแขนเรานี่เต็มมีแต่น้ำมันนะ อ่าขันพอตึงมือก่อนแล้วไปเทสดูว่า แรงดันหัวฉีดจะออกไหมเมื่อกี้ไม่ออกใช่ไหม
ครับ
อ่าเราไปเทสดูครับ